การใช้ความเร็วและช่องทางที่เหมาะสมนะครับ ก็จะช่วยลดอุบัติเหตุและเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ใช้มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันหน่อยนะครับ ว่าต้องใช้ช่องทางไหนและปฏิบัติตามอย่างไรครับ มอเตอร์เวย์มีการแยกช่องทางไว้นะครับ เพื่อการเดินทางที่สะดวกและปลอดภัย เราจะมีการจำกัดความเร็วสำหรับรถในแต่ละประเภทครับ หากเป็นรถบรรทุกขนส่ง เราจะแนะนำให้วิ่งในช่องจราจรทางด้านซ้ายสุด และหากมีการใช้ความเร็วก็สามารถใช้ในช่องทางถัดมาได้ ในส่วนของรถยนต์นะครับ เราก็มีช่องทางที่สามารถใช้ความเร็วได้สูงถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับ หากใช้ความเร็วไม่มาก อย่าขับรถในช่องทางขวานะครับ เพราะจะมีความอันตรายต่อรถของเราเองและผู้อื่น ควรใช้เส้นทางที่เหมาะกับความเร็วของเรากันนะครับ